Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราอยู่กับเจ้าตัวเกมมือถือ Call of Duty Warzone Mobile ใน patch ใหม่นะครับโคตรหล่อโคตรตรึงมันดูเฮ้ย อันนี้ก็เป็น patch ใหม่นะท่านผู้ชมนะในส่วนของ Call of Duty Season หกนะท่านผู้ชมเออ patch สองจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ patch นี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็น patch ใหม่นะมันก็จะมีการอัปเดตมาใหม่ในส่วนของ Season Pass นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Battle Pass นั่นเองนะครับมีเข้ามาใหม่นะฮะเออโหถือว่ามีของที่ดีเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะ skin ปง skin ปืนอะไรต่างๆนะครับเชดยังรอรอจัดจัดนี่ มี skin คอปเตอร์ด้วยมาเอาว่าตึงโคตรตึงโคตรแล้วก็มีด่านมาใหม่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของอ่าปรับ อ่าปรับ เอฟ โอ วี นะครับในกราฟิกนะท่านผู้ชมนะปรับมุมมองอย่างเงี้ยนี่คนดูให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับอืมแล้วก็ปรับกราฟิกได้นะฮะอืม เนาะ อันนี้คือมาใหม่นะครับในซีซั่นหกนะครับอันนี้ผมปรับอ่า Field of View หรือว่า เอฟ โอ วี นั่นเองนะครับให้เป็น เก้าสิบ มันน่าจะกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะมาคนดูเราจะมาลองเล่นกันดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะรู้สึกว่าจะมีด่านมาใหม่นะครับในส่วนของ multiplayer นะมีมาสองด่านนะครับด่าน Shipment กับด่านอะไรนะด่าน Shoot อ่า Shoot House นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับ มาขอให้เจอนะคนดูนะโคตรหล่อโคตรตรึง นี่ท่านผู้ชมนะเออ Shoot House ผมยังกดเข้ามาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมจะมาเล่นในส่วนของเอ่อด่านปกติให้ดูก่อนนะครับเออ Android ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะตอนนี้ run ได้หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วนะครับ อันนี้หกสิบจริงๆนะคนดูเนี่ยผมเปิดให้ดูนี่ run หกสิบ เอฟ พี เอส เลยลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะในคลิปนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เย้อ้าวจบเกมแล้วมาคนดูนะเราไปดูด่านต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงนี่มาแล้วด่านใหม่ว่าคนดูโคตรหล่อโคตรตรึงนะฮะก็คือด่านอ่า Shipment นะเอ๊ะ run ในหกสิบเฟรมตึงๆกับคนดู ตึงจัดจัดตึงจัดจัดคนดูมาเราจะมาซุยใส่กันเลยนะครับไปซุยกันเลยเนี่ยอย่างงี้ฮะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย Easy มาว่ะ มาว่ะ เย้ไปลุยครับ ด่านใหม่นี่อาจจะ run ไม่ได้หกสิบนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามันก็จะมีได้บางช่วงแหละ เออยังรอยังรอ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะมาดิมาดิ ตึงจัดจัดตึงจัดจัดคนดูด่านใหม่อุ้ย ว้า ว่าไตรฮิก มาว่ามาว่ายังรอยังตรึง เอาดิเอาดิเอาดิ เปิดมดไม่สนใจใคร สวยโคตรหล่อโคตรตรึงคนดู เฮ้ยด่านใหม่ด่านใหม่ภาพดีอยู่นะคนดูใครที่เล่นบน iPad iPhone อะไรอย่างนี้น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ เอฟ โอ วี ที่ผมปรับมานี่มันกว้างกว่าเดิมเลยนะมุมมองภาพเนี่ย เอาว่ะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโคตรตึงโคตรตึงมันก็จะมีแหลกๆวับวับนิดหน่อยเพราะด่านใหม่มันยังไม่นิ่งพอแต่ว่าแพทนี้รู้สึกว่าจะลื่นขึ้นนะท่านผู้ชมลื่นขึ้นขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเฮ้ยโห อันนี้เป็นเลนโหดจังวะ ว่าจะเฮกมาว่ะมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยภาพแม่งดีจัดเลยนะบอกเลย โคตรหล่อโคตรตรึง อ้าว โว้ ปืนพี่แรงแท้ มาดิมาดิโยนระเบิดไฟกันสวย ไป มาว่ะมาว่ะเฮ้ยโอ้โหระเบิดตีน <laughs> ระเบิดตีนใครนักหนาวะน่ะ มามาดิมาดิเฮ้ย สวย เดี๋ยวระเบิดไฟไปครับ วู้ฮู้ถึงจะจะโอ้โหอยู่กันเรียงเป็นตับเลย เฮ้ยโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ mosh pit อันนี้ผมเล่นใน mosh pit นะ เป็น multiplayer นะครับ เอาดิเอาดิ สาดหมดสาดหมด โอ้ยมาข้างหลังด่านมันค่อนข้างแคบนะครับท่านผู้ชมนะระยะแคบมากด่านนี้ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ What the heck ไล่ลบมาก่อนมาจากข้างหลัง เฮ้ยเอาดิเอาดิ ตายตาย ตายตาย โอ้ยมึงมาจากไหนวะเนี่ยทำไมมันพิ้วกันจังเลยวะ ถึงจะจัดถึงจะจัดโยนระเบิดไฟไว้ก่อน เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ อันนี้มันเป็นด่านนี้ด่านเดียวนะนี่ที่ผมแบบดูว่าแปลกๆนะครับแต่ด่านอื่นไม่เป็นนะครับ สวย สวย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยชนะเฉยเรายิงได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ มาดูดิมาดูดิ Death Camp อันนี้เป็นด่านใหม่นะด่าน Shipment นะครับอืม เย่โว้ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่ Death Camp อันนี้เพื่อนเรา Death Camp นี่มาถึงจะจัดถึงจะจัดเฮ้ยแต่ว่าลื่นขึ้นนะคนดูลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะอันนี้ผมเล่นบน Android นะ Lenovo Legion สองนะครับนี่ เออเฮ้ยลื่นขึ้นลื่นขึ้น แพทนี้ลื่นขึ้นดีมากเลย อืมเอาว่ะเอาว่ะนี่ store มาใหม่นะซื้อของเนี่ย อย่างนี้ก็เป็นอย่างที่มันบอกที่ผมบอกว่ามันมีแพ็คมาใหม่ skin ปืนต่างๆแล้วก็ตัวละครนะท่านผู้ชมนะในซีซั่นหกนะครับ เออแหลมเปรียเลยแหลมเปรียมีปืนมาใหม่ไม่นี่น่าจะมีปืนมาใหม่นะผมคิดว่านะมีระบบ gear up นี่มานี่ไงจัดปงจัดปืนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม customize ปืนได้นะครับที่เราจะจัดเซต gear up เข้ามานะครับ เอาว่ายังรอยังตรึงยังรอไม่มีปืนใหม่มาไหมนะผมมาดูก่อนนะ อืมอันนี้ลูกซองไม่มี shotgun มีไหมมีไหม นี่มีมาใหม่นะ เอฟ อาร์ นี่ไง เอฟ อาร์ Vancer น่าจะนานแล้วแหละผมว่าไม่น่าจะใหม่ครับ เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ก็ตัวเดิมนะครับไอ้ตัวนี้มีมาใหม่นี่ ไอ เอส โอ นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว snipe มีมาใหม่ไหม snipe ไม่มี อันนี้ Marksman Rifle Sniper อาวุธสั้นนี่ นะแลมเบรียแลมเบรียคนดู เอาว่าเอาว่ามาเราไปลองดูกันนะครับอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวผมดูจัด gear up รู้สึกว่า gear up มันจะเปลี่ยนใหม่นะโหลดอง loadout เนี่ยเออ loadout มันทำให้มันดีดูดีขึ้นเหรอหรือยังไง เน่ loadout สี่จับตัวได้นะ เปลี่ยนตัวได้ โคตรหล่อโคตรตรึง เอาตอนนี้ดีกว่าเก็บเตอร์ ตัวละครตัวอื่นเหรอวะ เย้ ทหารจากไอร์แลนด์นี่เอาทหารจากไอซ์แลนด์เราดีกว่า โคตรหล่อโคตรตรึงมาว่ามาว่าอ้าวเมื่อกี้นี้กดเปลี่ยนแล้วมันไม่เปลี่ยนล่ะพี่ งงนะ แล้วกด X X สิบได้เหรอ ใช่ไหม อ๋อ loadout สี่โอเค มาคนดูเราจะลงไปเล่นกันนะครับเมื่อกี้นี่เล่นในนั้นนะเราเราลอง Search and Destroy ดิท่านผู้ชมนะ ไม่ไม่ไม่เอาเอา Mosh Pit เหมือนเดิมเลยลองไปลองดูว่ามันมีด่านอื่นอีกไหมนะครับ โคตรหล่อโคตรตรึงวิ่งลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นี่ตึงเปรี้ยเลยนะบอกเลย มาว่ะมาว่ะ มาว่ะมาว่ะคนดู ไหนว่าปืนเราจัดโหลดเอาไว้ตรงนี้นี่ไอ้ด่านนี้มันผม run ได้อยู่แล้วหกสิบเฟรมนะคนดูตึงๆชิวๆอยู่แล้ว นี่เห็นไหม run ได้ชิวๆใสๆ นี่เป็นไงล่ะเอาว่ะตึงใจนี่ Snapdragon แปดแปดแปดนะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยผมว่าคือเล่นลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ โคตรหล่อโอ้โหมันต้องอย่างนี้สิวะ Android อืมสำหรับใครที่แบบชิปแรงๆผมว่าน่าจะสบายและสบายใจได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ น่าจะสบายใจได้แล้วอันนี้บอกเลย ตึงจัดตึงจัดเอ๊ะ ไหวล่วง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มอดพิษมันต้องไล่ยิงเก็บแต้มเอานะครับ เย้อยู่ไหนวะน้อง มาแตก มาแตก เอาว่าเอาว่าตึงจัด ตึงจัดตึงจัดเฮ้ย ตัวนี้ตัวนึง สวย สวย สวยโคตรหล่อโคตรหล่อ ยู เอ วี ออนไลน์ ปักก่อนครับ อืมป้อมยิงป้อมยิง เอาว่ะเอาว่ะ ป้อมยิงไว้ช่วยยิงนะครับคนดูนะ เออเล่นได้หกสิบเฟรมลื่นขึ้นโอเคแล้วคนดูผมก็ภูมิใจนะ <laughs> ในตัวเกมนะฮะน้องๆนะ เออ สวยสวย มาว่ะมาว่ะ เย้เฮ้ยทำไมมันชนะกันง่ายจังวะปะโถเอ้ย เอ๊ะเกมมันจบอย่างไวดูต่อคนดูมันเป็นอย่างนั้นวะ เกมพรีจบเกินไปไวไปไหมอะ <laughs> ฮะ เกมพี่จะจบเกินไปไวไหมเกินเกินไวไปไหม <laughs> อ่ายังรอยังตรึงวิด่านใหม่ก็โอเคแล้วเนี่ยผมรอดูด่านไหนละด่านไอ้ Short House นี่มันอยู่ไหนวะต้องเล่นแบบ Search and Destroy เหรอคนดูนะ ลองดูดิลองดูดิ Search and Destroy มีมาไหม ไปลงแต่ผมบอกเลยนะครับใครเล่นบน iPhone อ่าสิบเอ็ดขึ้นไปนี่ลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะพูดตรงๆนะครับ โคตรหล่อโคตรตรึง มาว่ามาว่าลงปืนก่อนครับมันด่านเก่านะคุณดูนะ <laughs> อันนี้ด่านเก่า เฮ้ยมันมันลื่นแม่งชอบความลื่นนิวชอบความลื่นเนี่ยว่ะ <laughs> มันแต่มันก็จะมีแหลกวืบๆนิดหน่อยนะครับคุณดูนะวืบๆวาบๆนิดหน่อย เอาว่าว่ายิงหน่อยยิงหน่อย ยึดจุดก่อนครับคุณดู ไหว ฉีดยาครับ โคตรหล่อโคตรตรึง ไหนจุดต่อไปครับที่ต้องยึด เย้ อุ้ยลื่นจัดๆเลยอ่ะคนดูไม่เงย ไปไปไปเข้าไปข้างในครับ เนี่ยถ้ามันเล่นลื่นอย่างเงี้ยมันจะสนุกมากเลยนะผมบอกเลย เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยโอ้โห เสียงเกมผมมันอาจจะแบบว่าดีเลยหน่อยนะท่านผู้ชมนะมันเป็นเฉพาะเกมนี้นะครับ <laughs> มันคือมันยังไม่แก้นะ Android สิบเอ็ด นะมันยังไม่แก้นะครับมันเป็นเฉพาะเกมนี้แต่พอไปเล่นบน iPhone ไม่เป็นนะครับคนดูนะอืมเกมอื่นไม่เป็นนะฮะ เอาไปข้างในก่อนยึดยึดจุดก่อนวุ้มไฟลงเลยฮะ เผาผลาญเผาผลาญ สวย มาดิมาดิ ไป ไปโอ้โหโคตรตึง เอาวะเอาวะ โคตรล่อโคตรทรี โยนกล่องก่อนชั่ว เย้ เก็บกระสุนนะ ตรึงจัดจัดคนดูเออมันเอ้ยโอ้โห นี่ไงนี่ไงมันมีคนเล่นสไน โทรเลขก่อนแป๊บ ขึ้นไปกันด้านบนนะคนดูนะคุ้มกันด้านบนก่อนแป๊บนึง เย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ด้านบนกันเต็มเลยว่ะฝั่งนู้น โอ้เพื่อนเราตุยกันหมดเลย ตาย ตาย โคตรหล่อ สวย ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย นี่นี่ก็ยังถือว่าลื่นนะครับ Snapdragon แปดแปดแปดยังเล่นได้ลื่นๆผมว่าตัวอื่นใครที่ใช้แปดเจ็ดหนึ่งอะไรพวกนี้อาจจะลื่นกว่าเดิมเยอะ ว้า อ่าก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแมปใหม่มันมันตรึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแม่งตึงจัดเลยว่า <coughs> ไปยึดจุดนะฮะ อุ้ย อือหือหือ สวยสวยโหลดศูนย์ก่อน อะไรครับไปครับ จุดใหม่ ตาย เอาว่าเอาว่าโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้นะกันนะครับในแพทสองอ่าสองจุดหนึ่งนะไอ้ไม่ไม่ไม่สองจุดหนึ่งเออสองจุดสองจุดหนึ่งศูนย์นะท่านผู้ชมนะในแพทใหม่นะท่านผู้ชมไงก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Call of Duty Warzone นะท่านผู้ชมนะเออถือว่าตึงจัดตึงจัดไม่เอาชุบเพื่อนยังไงวะเอากูเผาแล้วกันนะครับไม่ชุบแล้ว <laughs> นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนะคนดูนะวิธีการโหลดนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเออแล้วก็อัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมนะก็ patch นี้ประมาณสี่กิกนะที่เพิ่มเข้ามานะครับอืมอย่าลืมไปโหลดกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคแต่ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอร์เตอร์ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิ บเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย